สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะ เพจขายส่งแหนแดงสกลนครนะคะ แล้วก็ทางช่อง YouTube นะคะ สาวสกลคนภูไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะลองเอาปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยของเราก็คือแหนแดงตากแห้งนั่นเองค่ะ มาใส่ต้นออมทองของเรานะคะ ตอนนี้กำลังฮิตเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอา กากของ ต้น มะพร้าวออกก่อนนะคะ อันเดิมที่เราใส่ไว้เนาะ แล้วก็เราสังเกตว่าใบเขาไม่ค่อยสวยเลยค่ะ นี่จะเป็น เหมือนคล้ายๆ ไม่สวยอะค่ะ เป็นจุดๆเนาะ เหมือนเหมือนแมลงกัดอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนเขาไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ ใบก็ไม่สวยเนาะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนปุ๋ยให้เขานะคะว่า จากที่กากมะพร้าวนะคะ นี่กากมะพร้าวของเรานั่นเองนะคะ เราจะมาเปลี่ยนเป็น แหนแดงที่ตากแห้งนะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตมาก ออเดอร์จากทางร้านนะคะ เยอะมากถล่มทลายนะคะ ตากแทบจะไม่ทันนะคะ นี่แหนแห้งของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะ ลงมือกันเลยนะคะ อันนี้เป็นแหนแห้งของเรานะ อันนี้นะคะ แหนแห้งของเรานะคะ จะแจ้งก่อนนะคะ ในส่วนของโปรตีนนะคะถามว่ามีลูกค้าสงสัยนะคะว่าโปรตีนนะคะของแหนแห้งจะหายไปไหมเมื่อเรานำมาตากแห้งนะคะ อันนี้นะคะได้รับการยืนยันจากกรมวิชาการเกษตรนะคะว่าในส่วนของโปรตีนนะคะของแหนแดงนะคะจะไม่หดหายไปไหนนะคะ ถ้าคือถ้าเราแบบนำมาตากแห้งแบบนี้ค่ะโปรตีนของเขานะคะก็จะยังคงอยู่เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ลดหายไปไหนนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ยังเข้าใจผิดอยู่นะคะ หรือว่ายังไม่เข้าใจในส่วนของเรื่องนี้นะคะ ข้อดีนะคะ ข้อดีของแหนนะคะ ตากแห้งก็ ข้อหนึ่งเลยนะคะ สามารถเก็บได้นานเป็นปีเลยนะ อันนี้ไม่ได้ขี้โม้นะคะ สามารถเก็บได้นานเป็นปีเลยนะ ซึ่ง แตกต่างจากแหนสดของเรานะคะ ก็ไม่สามารถเก็บได้นานนะคะ นี่ก็ใช้งานนะคะ แตกต่างกันออกไปนะคะ นี่แหนแห้งของเรานะคะ แหนที่นำมาตากแห้งนะคะ ถ้าลูกค้านะคะอ่า คือหมายความว่าถ้าแหนเต็มบ่อแล้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็ควรที่จะถ้าไม่ได้ไปใช้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวแบบนี้ค่ะ ก็ นำขึ้นมาตากแห้งนะคะ เป็นปุ๋ยต้นไม้นั่นเองนะคะ ปุ๋ยต้นไม้นะคะ ใช้กับต้นไม้ชนิดไหน แจ้งได้เลยค่ะว่าณที่นี้ก็คือสามารถใช้กับต้นไม้ทุกชนิดทุกประเภททุกอย่างนะคะ พืชผักสวนครัวนะคะ ใช้ได้หมดเลยนะคะ แหนแดงนะคะ สารพัดประโยชน์นะคะ นี่ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเอากากของมะพร้าวนะคะ ออกไปก่อนนะคะ นี่ เดี๋ยวเราออกก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเติมแหนแดงแห้งของเราลงไปนะคะ ใส่กับต้นไม้ แล้วก็เรามาลองสังเกตดูซินะคะ ว่า ผ่านไปสักสามวันนะคะ เขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบเขาจะเป็นยังไงนะคะ ใบเขาจะสวยขึ้นไหมนะคะ แล้วก็ รอยที่ที่เป็นจุดที่อยู่ในใบนะคะ เขาจะค่อยๆหายไปไหมนะคะ ก็ไม่ถึงกับว่าหายไปทีเดียวนะ นี่อันนี้ก็ เรามาถ่ายคลิปนะคะ คลิปไว้ก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะที่ที่เราจะมาถ่ายอีกคลิปหนึ่งซึ่ง เราใช้ ปุ๋ยนะคะ ซึ่ง แหนแดงแห้งของเรานั่นเองนะคะ ใช้ ผ่านมาแล้ว สาม วันนะคะว่า ใบในส่วนของต้นออมทองนะคะ เขาจะดีขึ้นไหมนะคะ เขาจะสวยขึ้นไหมนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะได้มารู้กันเลยนะคะ ว่าจะสวยแล้วก็ดีขึ้นไหมจริงๆหรือเปล่านะคะ สมคำล่ำลือไหมนะคะ นี่ว่าเป็นที่นิยมนะคะ ที่แรกนะคะต้องแจ้งแบบนี้ก่อนว่าทางร้านก็ไม่รู้นะว่าในส่วนของแหนแดงนะคะ ที่จะนำมาตากแห้งได้แล้วก็นำไปเป็นปุ๋ยต้นไม้ได้จริงๆนะคะ ก็คือเราอะค่ะใช้แต่เลี้ยงสัตว์เนาะใช้ แหนสดในการเลี้ยงสัตว์แบบนี้ค่ะ เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอะไรแบบนี้ค่ะ ส่วนมากเราไม่ได้มาโฟกัสที่แหนตากแห้งนะคะ แต่มันมีลูกค้านะคะหลายท่านซึ่งทักมาถามว่ามีแหนตากแห้งไหมคะ มีแหนตากแห้งไหมคะ อะไรแบบนี้ค่ะ เราก็เลยสงสัยว่าลูกค้าเอาไปทำอะไรคะ เราก็เลยสอบถามลูกค้าไปลูกค้าบอกว่านี่พี่พี่ไม่รู้ใช่ไหมตอนนี้คือแหนแหนของเรานะคะ แหนแดงนะคะกำลังฮิตมากเลย ก็ในในส่วนของแบบในกลุ่มของอ่าบอนสี อะไรแบบนี้ค่ะ ที่เขากำลังฮิตกันนะคะ แล้วก็ต้นไม้ด่างแบบนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้กากของมะพร้าวมันก็เริ่มหายากนะคะ ก็ แล้วก็ก็ค่อนข้างมีราคาสูงนะ ค่อนข้างมีราคาสูงนะ แล้ว คนใครที่จะหาแบบกากมะพร้าวได้แบบนี้ค่ะ คือถ้าไม่ซื้อก็ต้องมีต้นมะพร้าวอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ แต่ว่าสมัยนี้ปัญหายากมากนะคะ ก็ต้องมีน้อยคนนักที่จะแบบ มีมะพร้าวแล้วมีกากมะพร้าว นึกออกไหมคะ มีต้นมะพร้าว แล้วก็นำกากมะพร้าวมาใส่ในต้นบอนสีหรือว่าต้นไม้ด่างของเรานั่นเองนะคะ ก็คือมันมีน้อยมาก ในส่วนของแหนแดงนะคะ แหนแดงก็คือเพาะเลี้ยงง่ายมากนะคะ ซื้อครั้งเดียวใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ สโลแกนของร้านเราสอนจนเพาะเลี้ยงเป็นนะคะ อันนี้ไม่ต้องกลัวเลย เพาะเลี้ยงในกะละมังก็ยังได้ กะละมังใบละยี่สิบบาท เห็นไหมคะ ไม่ได้เปลืองพื้นที่เลยนะ ใช้แค่ ห้าหก กะละมังก็สามารถเพาะเลี้ยงได้แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์นะคะ ในการตากแห้งนะคะ หนึ่งถึงสอง วันก็แห้งแล้ว ถ้าเรารู้วิธีตากที่ถูกต้องนะคะ นี่ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ ก็นำมาตากแห้ง อีกอย่างก็คือเก็บได้เป็นเดือนนี่มาแล้วค่ะ อันนี้เราถ่ายนะคะ วันนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะ นี่ถ่ายปัจจุบันเลยนะ สังเกตดูว่าใบเขาจะนะคะ จะฉ่ำมากเลยนะ แล้วก็ใบแบบค่อนข้างเป็นสีที่ละมุนมากนะคะ แล้วก็จุดด่างดำนะคะ ที่เราเจอก่อนหน้านี้นะคะ ก็ค่อยๆลดเลือนหายไปนะ ไม่ได้หายไปทีเดียวนะคะ ลูกค้า ลูกค้าต้องเอ่อเข้าใจด้วยนะคะ ว่ามันเป็นธรรมชาติเนาะ เขาก็จะค่อยๆปรับไปนะคะ ส่วนตัวนี้ก็มีรอยเยอะนะคะ เขาก็เลยมีจุดค่อนข้างใหญ่นะคะ เขาก็จะ อ่าเนี่ยค่ะ ลดเลือนหายไปเนาะเหมือนตัวเนี้ยเห็นไหมคะ ตอนครั้งแรกนะคะใบของเขานะคะจะเป็นจุดใหญ่มากเลยนะคะใบนี้ค่ะ สังเกตดูว่าจะฉ่ำมากเห็นไหมคะเราก็รดน้ำนะคะดูแลตลอดดูแลใกล้ใกล้ชิดนะคะนี่ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้เลยถือว่าโอเคมากเลยนะคะแล้วก็ตามทำตามลูกค้านะอันนี้ไม่ได้เป็นเป็นต้นคิดนะลูกค้ามามาแบบเออให้ความรู้เราแบบนี้นะคะแล้วก็เลยนำมาเผยแพร่ให้ลูกค้านะคะเพื่อนำไปใช้งานต่อนะคะปรับใช้ในต้นไม้ของเราต้นไม้ด่างบอนสีพวกต้นไม้ที่เรารักแบบนี้ค่ะกำลังฮิตอยู่ตอนนี้เลยนะคะนี่ก็เป็นตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งนะคะแหนแดงนะคะช่วยลดต้นทุนในการซื้อกากมะพร้าวนะคะนี่ก็สามารถนำมาเป็นปุ๋ยได้เหมือนกันนะคะนี่วันนี้ก็ นำความรู้มาให้ลูกค้าเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวกดติดตามไว้นะคะพรุ่งนี้จะนำเรื่องดีๆนะคะของแหนนะคะประโยชน์ของแหนนะคะมาแชร์อะไรก็กดติดตามไว้นะคะทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะกำลังอินกับต้นไม้นะคะช่วงนี้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ